ตอนนี้ผมอยู่โดมกลางนะฮะ หงายกล้องขึ้นไป กลางคืนก็จะได้โชว์ไฟนะครับ นี่ฮะไฟสวยๆนะครับตอนนี้ก็แทบจะลั่นไฟทั้งหมดแล้วช่างไฟก็ขมักเขม้นนะฮะ นะครับ นี่แหละอาชีพช่างตกแต่งนะครับ นู่นนะฮะไฟสวยงามจริงๆฮะ เขาแต่งได้ดูสวยงามจริงๆเทอร์มินอล พระราม 3ครับผม ก็ทางเราก็ได้แต่งมาหลายสาขาแล้วล่ะครับ เริ่มแรกมาตั้งแต่สาขาสี่แยกอโศกเลยฮะ เทอร์มินอลสาขาแรกเลย ตอนนั้นเราได้แต่งหลายชั้นครับ นะฮะ ครับผม ก็ถ่ายเล่น ให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ ว่า ทางเราได้เข้ามาตกแต่งตอนค่ำคืนตอนถ้าเขาเปิดห้างแล้วก็คงจะผู้คน เยอะ นะครับแต่ตอนนี้ถ่ายทำในนามของช่างไปก่อน จบนิ่งๆอยู่ตรงนี้ นะครับนี่คือคาโนปี ผ้าอะคริลิกนะครับมีคิ้วคุ้น นะครับตามรูปแบบกระทัดรัดประดับหน้าร้าน ครับผมเรียกใช้เรียกหานะครับ 0818699604 นะครับเบอร์นี้ใช้ได้ ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ